คนไทย 90% ทำผิด 3 สิ่งหลังตื่นนอนทำลายสุขภาพทั้งวัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนอนพอแล้วแต่ตื่นมายังเหนื่อยไม่มีแรง อาจเป็นเพราะเราทำผิดหลังตื่นนอนโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะมาบอก 3 สิ่งที่คนไทยเกือบทุกคนทำผิดทุกเช้า 1. ลุกจากเตียงทันทีหลังตื่น หลายคนตื่นแล้วลุกขึ้นทันทีระวังนะครับ เพราะตอนนอนหลับความดันเลือดจะต่ำกว่าปกติ หัวใจเต้นช้า ถ้าลุกขึ้นทันทีอาจทำให้เวียนหัว หัวใจเต้นแรง หรือแม้กระทั่งเป็นลม วิธีที่ถูกคือ นั่งขอบเตียงสัก 2-3 นาทีก่อน ให้ร่างกายปรับตัวแล้วค่อยยืนขึ้นช้าๆ โดยเฉพาะคนอายุมากและคนที่มีความดันต่ำต้องระวังเป็นพิเศษครับ 2. ดื่มกาแฟก่อนดื่มน้ำเปล่า นี่คือข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำ ตื่นมาดื่มกาแฟทันที แต่จริงๆ แล้วร่างกายของเราขาดน้ำมากหลังจากหลับทั้งคืน เพราะเสียน้ำจากการหายใจและเหงื่อ กาแฟกับชามีคาเฟอีนที่ทำให้ปัสสาวะออกมากขึ้น ทำให้ขาดน้ำมากขึ้น วิธีที่ถูกคือ ดื่มน้ำเปล่าอุ่นๆ 1-2 แก้วก่อน รอสัก 30 นาทีแล้วค่อยดื่มกาแฟ จะช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำครับ 3. เอามือถือมาดูทันที ส่วนใหญ่ตื่นมาแล้วหยิบมือถือดูทันที แต่การมองหน้าจอทันทีจะทำให้สมองต้องทำงานหนักแบบกระทันหัน แสงสีฟ้าจากหน้าจอยังไปรบกวนฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้เราง่วงนอน ทำให้รู้สึกง่วงและไม่สดชื่น นอกจากนี้การอ่านข่าวตอนเช้า ยังทำให้เครียดได้ วิธีที่ดีคือ ตื่นมาแล้วมองออกไปข้างนอกก่อน หายใจลึกๆผ่อนคลาย รอสัก 15-30 นาทีแล้วค่อยดูมือถือครับ แค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ 3 อย่างนี้ รับรองว่าจะสดชื่นและมีแรงมากขึ้นทั้งวัน ลองปรับดูนะครับ แล้วมาบอกกันว่าได้ผลลัพธ์ดีแค่ไหน ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ